แต่มาอยู่กับราตรีนี้ต้องอย่างเดียว
ได้ปะ
ได้
คุณแม่เป็นอะไร คุณแม่พูดอะไรคะคุณแม่
เป็นนี่
ไปให้เด้อ
คุณแม่แอบพูดอะไรให้ลูกรู้เนี่ย
มื้ออื่นก็สิบ่ได้
คุณแม่หัวเราะ
บ่ได้จัดอีกบ่ผล
คุณแม่มีอะไรเนาะคุณแม่
ก็คืออีก
จ้าซื้อมือต่อมือเอา
เห็นบ่
อันเป็นซีเตียง
นาตี
ของหนูเห็นไม่ต้องจับกล้องหนูไม่ต้องจับ
ซีซี
เอาทั้งพี่
ซีเตียง
เออของจะหันจะหันของเจ้า
เอา
เอาสื่อผลไม้สื่ออันนี้นะมือ
พวกมวนนี่ก็แม่นบอกเขามานะ
ใส่
นี่นี่นี่
มาเด้อพี่น้อง
ตัวนั้นมันโมแมนน่ะเตี้ยเขาเจ้าเนี่ยน่ะเขาเจ้าที่เขาเศร้าขึ้นหุงแมนน่ะ
มาซอยหั่นบักเขือน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ
เบิดละมั่งคนนี้ตัวนั้นขวด
เออยังยังนี่นะ
ซอยหั่นบักเขือน้ำกันเด้อจ้
เอาจังไดวะ
แล้ว
มั
า
ยายแปลให้ข่อยตัวน้อยเนี่ยข่อย
นบ่ถึงทั้งคน
ป้า
หึ
ขอยมีเรื่องเว้าสู่ฟัง
ว่า
เมื่อวานก่อนนี่ข่อยลงรูปอ่าอีพ่วงไปเนี่ยจับเครื่องหนูอีกเดี๋ยวบัดนี้บ่โอ้จะจะจับผิดหรือเปล่า
อ้าว บ่ได้จับผิดดอก
พี่โกดำมันมัก
โอ้ยป่าเอ้ย
กูอุตส่าห์ว่ากูว่ามันหนาสิฮักกูบ่เป็นนะอุตส่าห์ก็มองมานั่งเคียงข้างมันซื่อๆแหม่มันมาคนข้างๆติดต่อให้ผมหน่อยเมย์บักงามเอ้ย
เดียว
ไปป้ายกระเป๋าแม่
มาจานดำ
เอาขนาด
นี่เนี่ย
เอาจักเปียงนี่
บักอามู
สี่
ไอ้นั่นเดียที่มันมากก็อีน้ำ
สวัสดีค่ะทุกคน
เขายังอยากหัวอยู่มันมากเข้า
แต่มันก็ดี
มากจังได้
มันก็ดีอย่างแบบเราเฮ็ดงานแบบนี้เราก็รู้กว้างคนกว้าง
หมูห่อหลาย
หมู่หลาย การติดต่อหาให้ผู้ใดมันก็บ่ยากอีหลีเดะเดี๋ยวนี้
หมูหลาย
อืมแล้ว
เอาบ่จำเป็นต้องอันนั้นเฮา
เดี๋ยวเขาเข้ามาหาเราเองต่างชาติอะถ้าเราเฮ็ดงานแบบนี้
กันนี่ละ
แม่แม่ค่ะแม่
หนูทอดหมูแล้วก็จะกลับ
แม่บังกล้องลูกมากเลยแม่เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนนี่ค่ะ ตรงนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยินเสียงก็เสียงคุณแม่เด้อทุกคนบ่แม่นผู้บ่าวเด้เสียงคุณแม่
อุ้ยให้กำลังเหลืองกำลังเหลือง
เหลืองมันก็บ่แซ่บ
อย่าว่าผู้บ่าวเด้อค่ะคนสวยค่ะทุกคน
เบิ่งที่ละมือนั่นก็ได้ โอ้เฮ็ดอีหยังเอื้อยนี่ล่ะ
เอา
เท่ถิ่ม
อัมพรไม่ได้มีผู้บ่าวเด้
ใจเย็นใจเย็นไว้เย็นเข้าไว้
ออัมพรโสด
เย็นอยู่แต่มันเห็นคุ้มซ่าไง
หน้ากล้องยังไงหลังกล้องก็อย่างนั้นนะคะทุกคน
มามามาอันซอยบักเขือซอยกัน
เออยืมแน่มีดนั่นเฮ้ย
มีแม่เอื่นมาซอย
เขาดีได้ดวง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาซอย
เอาบอกอีหลี
เนี่ย
มะเขือ
มีดแบบนี้มันเขา
เฮาว่ามันเข่าเขาขี้สนิมก็จริง
มาหั่นมะเขือค่ะอีสานเขาว่า
เขาขีด
แต่ว่ามัน
ซอย
สนิมเออแต่ว่ามันใส่ดี
ใส่ดีได้เจอเนาะ เวลาสิใส่ล่างก่อน
ซับนี่เฮ้ยบ่ต้องไอ้นี่เลย
เฮาว่ามันดี
อัมพรอยู่หลายคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะคุณแม่ค่ะ คุณแม่แอนลาตีแล้วก็พี่พวง
เนาะ ป้า
เดี๋ยวนะ
โอ้ยคือมันคือพี่หรอ
มันสิว่า
นี่ค่ะพี่น้องอยู่หลายคนค่ะ
เจ้าอยู่ซ่อนซ่อนซ่อนแสงมันไปทางนั้นแต่ของหนูมัน
อยู่คนละโซนนะพี่น้องเนาะ
เออ
อยู่คนละโซน
ของหนูมันมันพอดี
กับมาซอยเพิ่นเฮ็ดกับข้าวพี่น้องค่ะเมื่อนี้เพิ่นก็สิไอ
เออน้ำกลนยาย
ตกปลา
เออ
หลานยายเนาะ
เออหนูสิบอกแบบนั้นเลยหนูสิบอกเป็น.
สิพ่อบ่หนู